หมู่บ้านปลุกผีอินโดนีเซีย ทอระเจอ ซอมบี้ศพเดินได้พิธีกรรมแปลกจนน่าขนลุก เป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดไปมากๆ และชวนน่าขนลุกในสายตาของคนทั่วโลก แต่ที่หมู่บ้านทอระเจอโตราจา อินโดนีเซียกลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมืองในพื้นที่ภูเขาที่อาศัยอยู่ทางใต้ของจังหวัดสุลาเวซี สุลาเวซี แห่งนี้กลับเป็นพิธีกรรมที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานที่ชาวบ้านจะได้เจอคนรักคนในครอบครัวแม้จะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ตาม นั่นก็คือพิธีกรรมที่มีชื่อว่า เอ็ม เอ เอ็น อี เอ็น อี หรือ The Ceremony of Cleaning Corpses ที่จะขุดศพของคนในครอบครัวอันเป็นที่รักขึ้นมาทำพิธีกรรมปีละหนึ่งครั้ง พิธีกรรม เอ็ม เอ เอ็น อี เอ็น อี หรือ The Ceremony of Cleaning Corpses นี้ เป็นพิธีกรรมของชาวทอระเจอซึ่งจะจัดขึ้นทุกเดือนสิงหาคมของทุกปี โดยจะทำการขุดศพญาติพี่น้องของตัวเองขึ้นมา เพื่อล้างทำความสะอาดตกแต่งแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่ ทั้งหวีผม และทำการซ่อมโลงศพ จากนั้นก็จะพาศพเดินไปยังที่ที่ตนเสียชีวิต และพากลับมายังหมู่บ้านหลังจากเสร็จพิธีกรรมแล้ว ก็จะเก็บศพใส่โลงเช่นเดิม ซึ่งชาวบ้านจะได้เจอกับคนรักในครอบครัวตัวเองปีละครั้ง ต้นกำเนิดของพิธีกรรมนี้เกิดขึ้น เพราะความเชื่อที่ว่าจิตวิญญาณของคนตาย จะต้องกลับไปยังหมู่บ้านของพวกเขาแม้จะเสียชีวิตอยู่ที่ใดก็ตามชาวหมู่บ้านทรเจอจึงไม่ค่อยเดินทางไปไหนไกลๆ เพื่อจะได้แน่ใจว่าหากวันไหนที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้วพวกเขาจะยังกลับมาที่หมู่บ้านได้ พิธีศพความเชื่อหลังความตาย ชาวทรเจอมีความเชื่อหลังความตายว่าการตายไม่ใช่ขั้นตอนที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน หรือฉับพลัน แต่เป็นกระบวนการอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพื่อไปสู่พุยอาปุยา ดินแดนแห่งวิญญาณ หรือชีวิตหลังความตาย ดังนั้นในช่วงที่รออยู่นั้น ร่างของผู้ตายจะถูกห่อด้วยผ้าหลายชั้น และเก็บไว้ใต้ทองคนันตรงโกนัน บ้านแบบดั้งเดิมของชาวทรจะเชื่อกันว่าวิญญาณของผู้ตายจะวงเวียนอยู่ในหมู่บ้านจนกว่าพิธีศพจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว จึงเริ่มออกเดินทางสู่พวิอันในที่สุด ดังนั้นพิธีศพของชาวทรเจอเมื่อมีคนตายในครอบครัวจะมีการเก็บศพไว้ที่บ้านนานหลายเดือนหรือหลายปี เพื่อรอเวลาเตรียมการงานศพที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในระหว่างนั้นคนในครอบครัวจะปฏิบัติต่อศพเหมือนกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่นำน้ำอาหารมาให้และอาบน้ำทำความสะอาดและเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ให้อยู่ตลอด ในพิธีจะมีการฆ่าควายหลายตัว ซึ่งเชื่อว่าเป็นพาหนะที่นำคนตายไปยังสถานที่รอเกิดใหม่อีก ทั้งยังมีความเชื่อว่าผู้ตายจะใช้ควายเหล่านี้ในการออกเดินทาง และจะสามารถเดินทางไปถึงพรีได้เร็วขึ้น หากยิ่งฆ่าควายเพิ่มมากขึ้นทำให้ในการจัดพิธีศพของชาวทอรเจจะมีการบูชายัญควายหลายชีวิต เพื่อให้คนตายไปสู่โลกดินแดนแห่งวิญญาณ และยังมีการจัดงานเฉลิมฉลองนานหลายวันหลายคืนติดต่อกัน การฝังศพของชาวทอรเจมีอยู่สามวิธีคือการวางโลงศพไว้ ในถ้ำวางในที่ฝังศพหินแกะสลัก หรือแขวนไว้ตามหน้าผา และจะมีการบรรจุข้าวของต่างๆที่ผู้ตายจะต้องใช้ในโลกหลังความตายไปด้วย แต่สำหรับโลงศพของเด็กทารกจะเป็นการยึดติดเข้ากับโพรงที่ขุดเข้าไปในต้นไม้ ซึ่งเรียกว่า ต้นไม้ทารก